สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำแรนดอมในหัวข้อ คนที่มี passion ต่อคุณมาก เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ วันนี้เรามาอ่านไพ่เป็นแรนดอม คนที่มี passion ต่อคุณมาก เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวตนสูงมากเช่นกัน ใคร โอ้ ไพ่ใบแรกออกมา เดี๋ยวขอ เปิดไพ่ทั้งหมดก่อนนะคะ ใต้สำรับเป็น King of Cup อ่ะ เรามาอ่านไพ่กัน อ่านเรื่องราว มันจะเรื่องราวบางเรื่องที่อ่าน มันจะมีตรงและไม่ตรงกับบางคนนะคะ เราก็ไม่เอาเก็บไปคิดมากนะคะ รับแต่พลังงานดีๆ รับแต่สิ่งดีๆในคลิปนี้ไปนะคะ คนที่มี passion ต่อคุณมาก ตัวตนของเขาเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงเช่นกัน Page of Pentacles ตัวตนของเขานะคะ คนคนนี้ คนที่มี passion ต่อคุณนั้น passion ก็คือมีแรงดึงดูดต่อคุณมหาศาลนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่กำลังเฝ้ารอดูโอกาสที่จะเข้ามาพัฒนาในความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ในความรักที่จะมาพัฒนา จะเอาโอกาสดีๆมาสู่ความรักในครั้งนี้ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในความรักครั้งนี้อย่างแน่นอนค่ะ เขาจะมาให้ความชัดเจนและความมั่นคงกับคุณนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้ หรือคุณอาจจะเด็กกว่าเขาก็ได้นะคะ สลับพลังงานกันได้นะคะ อ่า แต่ในความที่มี passion ต่อกันมากเนี่ย บางครั้งก็ทำให้เขารู้สึกคิดมากเหมือนกันนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ทำให้บางครั้งทำให้เขาหยุดคิด อันไพ่ใบนี้เป็นแฮงแมนนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ มันมีบางสิ่งบางอย่างในบางคู่ในบางความสัมพันธ์ มันยังมีความที่ไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะ เขาอยากที่จะให้มีความชัดเจนในความสัมพันธ์ เขาจะมามอบความชัดเจนในความสัมพันธ์ บางครั้ง เขาก็ทำ เอ่อ ทำให้เขาอะมีความรู้สึกว่ามีการหยุดพักคิด หยุดพักในความสัมพันธ์ อาจจะเป็นในเรื่องระยะห่างในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ที่มีระหว่างคุณและกับคู่นะคะ ขอดูไพ่ใบต่อไปก่อน เป็นความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกันหรือเปล่าคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ มีการให้ มีการ มีการให้และรับในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ อาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกัน มาก่อนก็ได้นะคะ แล้วอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มีความชัดเจนมากขึ้น เพราะว่าตัวตนของเขาอะ เขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น เป็นคนไฟแรงก็ว่าได้นะคะ เป็นคนมี passion รู้สึกคุณน่ะมี passion มีแรงดึงดูดต่อเขามากมายนะคะ เขาคิดที่จะเริ่มวางแผนการต่างๆ ในการที่จะเข้ามาคุย ในการที่จะมาสานสัมพันธ์ในครั้งนี้อะนะคะ อืม เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปเป็นแบบ การอยู่ร่วมกัน การใช้เวลาร่วมกัน แบบในลักษณะของการอยากเป็นครอบครัวกับคุณอะนะคะ เห็นไหม มีทั้งพ่อแม่ลูกๆ เด็กๆหลายคน แล้วก็รวมทั้งสุนัขด้วยเนาะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้เขามองเห็นถึงความมั่นคง การเป็นครอบครัว แล้วก็ความมั่นคงทางด้านต่างๆนะคะ ทั้งทรัพย์สินเงินทอง แล้วก็ความรักนะคะ ในความรักครั้งนี้มันจะเป็นความรักที่มีความอบอุ่นมากเลยนะคะ มันจะพัฒนาไปในทางที่ดีนะคะ เป็นความรักของการมองเป็นความรักของการเป็นผู้ใหญ่ การแต่งงานเป็นสามีภรรยากันนะคะ เป็นความอบอุ่นที่มั่นคงนะคะ ในความรักครั้งนี้เนาะ คนที่มี passion ต่อคุณมากนะคะ เขามองถึงความสัมพันธ์ที่อยากจะพัฒนาไปเป็นครอบครัวกับคุณนะคะ อืม อันนี้เป็นคนไกลหรือเปล่าคะ คนที่เป็นประเด็นกับคุณ คนที่คุณนึกถึงอยู่ คนที่อยู่ในความรู้สึกของคุณน่ะนะคะ เขามีการวางแผน วางแพลนมองถึงอนาคตของกับคุณนะคะ ในเรื่องของความรักนะ มันเป็นจุดเริ่มต้นของความรักที่ดีนะคะ เขามองถึงอนาคตกว้าง มองไปข้างหน้านะคะ ในความรักครั้งนี้ที่เขาวางแผน วางแผนไว้ว่าอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณนะคะ อาจจะเป็นคนไกล คนต่างที่ต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างแดนหรือต่างชาติได้นะคะ อาจจะมีการสื่อสารผ่านทางโลกออนไลน์ก็ได้นะคะเนี่ย คุณและคู่อาจจะสื่อสารกันผ่านทางโลกออนไลน์อยู่นะ ตอนนี้นะ Five of Cups ในความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือที่ผ่านมานะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะที่ ตัวคุณน่ะ ในอดีตเป็นคุณได้ผ่านความเสียใจความเศร้าในความสัมพันธ์มาก่อนนะคะ ในใจลึกๆของคุณน่ะ ในบางครั้งอะนะ คุณก็ยังไม่สามารถลืมอดีตของคุณได้นะ มันเป็นความผิดพลาด อาจเป็นความผิดพลาดในอดีตของคุณก็ได้นะคะ ทำให้คุณรู้สึกอาจจะยังไม่พร้อมก็ได้นะ ในการพัฒนาความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ แต่ไพ่อะอยากแนะนำให้คุณแบบว่าบางครั้งอะถ้าเราจมอยู่กับอดีตมากเกินไปอะ มันก็ไม่ได้ช่วยให้ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามามันดีขึ้นนะ อยากให้คุณนะปล่อยวางและทิ้งอดีตที่เป็นอดีตที่ไม่ดี เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ดี ลืมๆมันไปก็ได้ค่ะ พร้อมที่จะ คุณพร้อมไหมที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์แบบ ในอนาคตอะเป็นครอบครัว มีคนรัก มีลูก มีสัตว์เลี้ยง มีอะไรที่มันรู้สึกว่าเป็นความอบอุ่นอะทางจิตใจอะนะ ให้คุณลืมอดีตนะ อืม เพราะตัวคุณน่ะ ความรักอะ คุณมีความรัก มีความรู้สึก ในแบบที่ ตัวคุณน่ะเติมเต็มความรักให้ตัวคุณอยู่แล้วนะ เป็นผู้หญิงที่มีจิตใจอ่อนโยน เป็นผู้หญิงที่ เอ่อ มีเซนส์ที่ดีนะคะ เป็นผู้หญิงที่สวยและมีเสน่ห์นะคะ ในความรักความสัมพันธ์ของคุณที่ผ่านมานะ คุณมีความเข้าอกเข้าใจในตัวของคู่คุณ เป็นความรักที่เป็นผู้ให้อะนะคะ ให้ความรัก ที่ผ่านมา หรือว่าในปัจจุบันที่มีอยู่อะนะคะ เป็นการเข้าอกเข้าใจกันระหว่าง คุณและคู่ของคุณนะที่ผ่านมานะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณมองว่าคุณอยากให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้หรืออนาคตที่กำลังจะเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ อยากให้มีความรักที่มันรู้สึกราบรื่น เป็นความรักที่โรแมนติกและอ่อนโยนอะนะคะ ในความรู้สึกนึกคิดของคุณอะนะ จิตใจของคุณน่ะ เพราะว่าตัวตนของคุณน่ะเป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนไหวนะคะ แล้วก็บางครั้งก็จิตใจอ่อนไหว รู้สึกขี้น้อยใจในบางครั้งในความรักในความสัมพันธ์นะคะ แต่ก็ มีความเข้าอกเข้าใจผู้อื่น เหมือนกันนะคะ เป็นคนที่มีเซนส์ดีนะคะ อาจจะรู้สึกอ่อนไหว ขี้กังวล น้อยใจในบางครั้งนะคะ ทำให้ความรักในอดีตที่ผ่านมาของคุณนะ คุณอยากจะเดินหนีปัญหา หนีทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นความผิดหวังเสียใจและเดินจากมา เป็นอารมณ์ที่รู้สึกว่า อารุ เป็นอารมณ์ความรู้สึกที่รู้สึกเศร้า รู้สึกสิ้นหวัง รู้สึกยอมแพ้กับสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะ ในความรักที่ผ่านมาในครั้งอดีตนะคะ ทำให้คุณเดินหนีออกจากสิ่งที่มันไม่ดีอะไว้เบื้องหลัง อาจจะมีการเลิกลากันไปกับคนรักเก่าอะนะคะ ทำให้คุณเดินหนีออกมา และกลับมาฮีลใจ กลับมารักษาตัวเอง กลับมาเป็น Queen of Cups เพื่อเยียวยาจิตใจของคุณเองนะคะ ณ ตอนนี้นะ ให้คุณกลับมามีความรักตัวเอง กลับมาฟื้นฟูจิตใจตัวเอง และมันจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณกลับมาดูแลหัวใจตัวเอง กลับมารักตัวเอง มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่กระทันหันเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ในเรื่องราวความรักครั้งใหม่ของคุณนะ มันจะเป็นสิ่งที่คุณคาดไม่คิดเลยว่า มันจะมีอะไรเข้ามาเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณ เปลี่ยนแปลงความรักของคุณในครั้งนี้แน่นอนค่ะ อาจจะมีคนมาเซอร์ไพรส์ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ได้นะคะ อาจจะมีคนเข้ามาจีบคุณโดยที่คุณไม่ตั้งตัว อาจจะถ้าเกิดว่าคุณมีคู่อยู่แล้ว อาจจะคู่ของคุณอาจจะมาทำเซอร์ไพรส์ให้ของขวัญพาไปเที่ยวไปดินเนอร์ มันจะเป็นความรักที่มี passion ต่อกันสูงมาก มันจะเป็นแรงดึงดูดต่อกันสูงมากเลยนะคะ ไพ่ใบนี้เป็น The Wheel นะคะ The Wheel หรือ The Wheel of Fortune นะคะ ในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันใช่ไหมคะ มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของโชคชะตาของคุณนะคะ ที่คุณน่ะไม่สามารถควบคุมได้ แต่ในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขนะ อาจจะมีการ อาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่คุณคาดไม่ถึง เป็นมีความโชคดีในเรื่องความรัก อาจจะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์ หรือคนที่มีคู่อยู่แล้ว มีความสัมพันธ์อยู่แล้ว อาจจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์เปลี่ยนแปลงไปนิทางไปในทิศทางที่ดี อาจจะหมายถึงการที่มีความอาจจะมีคนเข้ามา มั่นหมายขอแต่งงานในอนาคตอะนะคะ แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่เอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือโชคชะตานำพามาให้คุณได้พบเจอกับคนคนนี้นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ Hierophant นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชักนำพามาให้คุณนะคะ ในความสัมพันธ์ที่จะเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้เป็นโชคชะตาทางด้านความรักของคุณนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะ แล้วความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณจะได้รับความชัยชนะอะนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการได้รับชัยชนะ การประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งหวังมุ่งมั่นตั้งใจไว้นะคะ คนที่มี passion ต่อคุณ คนที่มีแรงดึงดูดต่อคุณมากมายนะคะ เป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพามาให้กับโชคชะตาของคุณนะคะ โชคชะตาคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกระทันหันอย่างที่คุณไม่ได้ตั้งใจนะ และมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณจะได้รับชัยชนะ ได้รับความสำเร็จ ในด้านต่างๆนะคะ เพราะว่า ความสำเร็จในครั้งนี้มันมี passion passion ก็คือแรงดึงดูด มีไฟปรารถนาต่อกันนะคะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาไปในทางที่ดีเนาะ สำหรับคนมีคู่ก็จะได้มีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกหนึ่ง step นะคะ อาจจะได้ลงหลักปักฐานสร้างครอบครัวกันในอนาคตนะนะคะสำหรับใครในบางความสัมพันธ์ที่ยังไม่สามารถลืมอดีตได้นะ ขอให้คุณก้าวผ่านออกมาเดินจากมันออกมาด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ และรักษาเยียวยาจิตใจฟื้นฟูตัวเองนะคะ แล้วคุณจะพบการเปลี่ยนแปลงที่ดีในอนาคตนะคะ ขอไพ่ Love Oracle นะคะ ไพ่ Love Oracle อืม อย่าเพิ่ง อึ๊บ อย่าเพิ่งบ่นจ้า ใจเย็นเนาะ เดี๋ยวขอแม่หมอเปิด สามใบแล้วกัน อ่ะ แล้วเดี๋ยวมาอ่าน โอเค ให้ไพ่ Love Oracle บอกความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ มันจะมีการปรับ balance ปรับความสมดุลกันในความรักครั้งนี้นะคะ มันจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่มีการเห็นแก่ตัวนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดี มีการสนับสนุนกันทั้งด้านอารมณ์ ความรู้สึก และสิ่งต่างๆ สิ่งต่างๆที่เข้ามานะคะ มันจะเป็นการตกลงที่มีความเท่าเทียมและความเสมอภาคต่อกันและกันนะคะ ในความรู้สึกและความรักครั้งนี้ ไพ่ใบนี้ คือ ในบางครั้งความรักความสัมพันธ์ของคุณ คุณก็ไม่สามารถกำหนดไม่สามารถทำอะไรได้นะคะ เพราะว่าคำตอบอะมันอยู่ในจิตใจ อยู่ในจิตวิญญาณ อยู่ในหัวใจของคุณอยู่แล้วนะคะ หัวใจของคุณคือคำตอบ หัวใจของคุณ หัวใจของคุณคือประตูของคำตอบ คือจิตวิญญาณของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกอะไรภายในจิตใจ นั่นคือคำตอบของคุณนะคะ สำหรับความรักในครั้งนี้นะ ถ้าบางคนยังคิดสงสัย ยังมีความรู้สึกที่ไม่มั่นใจ คำตอบคืออยู่ในจิตใจ อยู่ในหัวใจของคุณอยู่แล้วนะคะ ไพ่ใบนี้คือ สำหรับ เอ่อ ถ้าคุณรู้สึกว่ายังมีข้อกังขาอยู่ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ให้ความรักเป็นคำตอบ ไม่ ให้คุณอนุญาตให้ความรักครั้งนี้เป็นผู้ให้ เป็นให้คำตอบกับความรู้สึกของคุณ ให้พื้นที่ซึ่งกันและกัน ให้ความใกล้ชิดของคุณและคู่ ดำเนินเรื่องใช้ให้สถานการณ์เป็น ให้สถานการณ์ทางความรักครั้งนี้เป็นคำตอบ ใช้ความใกล้ชิดของคุณและคู่นะคะ เป็นคำตอบ เป็นความรู้สึกว่าใช่ไหม คนคนนี้แหละ ที่คุณจะอนุญาตให้หัวใจของคุณน่ะ ได้สานสัมพันธ์กัน และดำเนินเรื่องราวต่อกันและกันนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ดูไพ่พี่นางฟ้า Romance Angel อยากบอกในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่า ในความรักในความสัมพันธ์ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาสงสัยหรืออะไรอยากปรึกษาให้คุณปรึกษาเพื่อนๆนะคะ แล้วคุณจะได้รับคำตอบ บางครั้งในความสัมพันธ์มันอาจจะมีอะไรที่คุณแก้ไม่ตก ก็ให้คุณปรึกษาเพื่อนๆได้นะ คุณจะได้รับคำตอบ บางคู่บางความสัมพันธ์ยังปกปิดซึ่งกันและกันอยู่เลยค่ะ ยังใส่หน้ากากเข้าหากัน ขอให้คุณเปิดใจ เปิดความรู้สึกต่อคู่ของคุณนะ และความสัมพันธ์ของคุณจะพัฒนาไปในทางที่ดีนะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้อ่ะมันจะมีแต่ความโรแมนติกนะคะ มันจะมีแต่ความแบบรู้สึกอบอุ่นหัวใจ รู้สึกแบบว่ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันนะ ให้ความโรแมนติกนี้ดำเนินเรื่องราวของมันต่อไปนะ และคุณทั้งคู่นะคือ soulmate เป็นเนื้อคู่กันนะคะ เป็นคู่ที่โชคชะตา เป็นคู่ที่โชคชะตานำพามา สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพามานะคะ Hierophant นะ โอเค แล้วมาดูไพ่คำถาม เอ้ย ไม่ใช่คำถามสิ เป็นความคิดความรู้สึกของคู่ของคุณนะ ให้คุณนึกถึงหน้าคู่ของคุณนะ แล้วเขาอยากบอกอะไรกับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆนึกและรู้สึกนึกถึงหน้าคนที่เพื่อนๆอยากจะได้คำตอบจากเขานะคะ ความรู้สึกของเขาอ่ะ เขาอยากบอกอะไรกับเพื่อนๆเนาะ ใจเย็นนะ ใจเย็นนะคะพี่ไพ่ You make my heart full คุณมาเติมเต็ม ความรักในครั้งนี้ คุณมาเติมเต็มหัวใจผม คุณมาเติมเต็มให้กับผม I am so much pain ในความรักความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์ก็ทำให้เขาอ่ะรู้สึกเจ็บปวดนะ ถ้าคุณอะไรเนี่ย Wrongful advice บางครั้งคำแนะนำที่ผิดพลาดมันก็ มันก็เป็นคำแนะนำที่ผิดพลาดนะ บางครั้งให้คุณตัดสินใจด้วยตัวของคุณนะ บางครั้งเขาก็รู้สึกอยากเห็นแก่ตัว บางครั้งคำแนะนำจากคนอื่นที่เขาได้มา เขาอาจจะทำให้ตัดสินใจผิดพลาดในความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ได้นะ เขาอยากจะเห็นแก่ตัวมากขึ้น อยากจะแก้ตัว Let Let me have you เขาบอกว่า ขอให้ผมมีคุณได้ไหมในชีวิตนี้ I still don't have uh I still don't have all answer สำหรับบางคนบางคู่เขาก็ยังมีคำตอบให้คุณไม่ได้นะคะ ยังมีคำตอบทั้งหมดให้คุณไม่ได้ในตอนนี้ เพราะว่าเขาความมีอีโก้ ความมีตัวตนของเขาอะนะคะ บางครั้งทำให้เขามีอีโก้ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของปัญหานะ ณ ตอนนี้ของเพื่อนๆนะ เพราะว่ายังติดอีโก้ ยังติดอัตตาตัวตนอยู่นะ ให้ลด อยากให้เขาลดอีโก้มานะ บางคนบางคู่ก็บอกว่า ฉันกลัวที่จะคุยกับคุณอยู่นะตอนนี้ กลัวเรื่องอะไรเอ่ย อืม แต่ก็มีความรักนะ มีความรักให้คุณทั้งหมดเลย เป็นความรักล้นใจเลยทีเดียว I need more balance บางคนบางคู่ก็ต้องการความ balance ความสมดุล อยากปรับสมดุล เขาอาจจะปรับสมดุลในเรื่องการงาน การเงินอยู่นะคะ ตอนนี้เขาต้องการความ balance ก่อนที่จะเข้ามาพัฒนาเนาะ <laughs> เขาบอกว่าเขาอยากจะมอมให้คุณเมาซะเลย แล้วมอมให้คุณ <laughs> อันนี้นะ มอมให้คุณเมาแล้วยังไงคะ แล้วก็มีเซ็กเหรอ ใช่เหรอเธอ แล้วเขาบอกว่าเขาต้องการคุณ แน่ you are right คุณเท่านั้นที่ถูกต้อง I need time for me เขาต้องการเวลานะ I'm addict อืม จ้ะ เขาเสพติดคุณมากๆ แล้ว บางครั้ง บางเวลาเขาสงสัยว่า คุณน่ะยังต้องการเขาอยู่ไหม คุณยังสนใจเขาอยู่ไหม อ้าว ถ้ามีปัญหาก็เคลียร์กันนะเพื่อนๆ อย่าให้ความมีอีโก้ของคุณและเขาเองก็ได้นะ มา มาเป็นตัวตัดสินปัญหาในครั้งนี้ บางครั้งในความสัมพันธ์เราก็ต้องลดอีโก้ ลดตัวตนมานะคะ ใช่ เขาบอกว่าใช่เนาะ อ่ะ โอเค แล้วก็ อ่า แถมไหม แถม แถมไพ่ โอ้ ไพ่พี่นางฟ้า แม่แถม ไพ่พี่นางฟ้าให้แล้วกันเนาะ ให้ไพ่พี่นางฟ้าตอบ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาให้พี่ไพ่นะ ให้พี่นางฟ้าตอบ Compromise อืม ในความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณต้องประนีประนอมนะ ต่อคู่ของคุณนะ และความสัมพันธ์มันจะราบรื่นนะคะ แล้ว get more information ปัญหาต่างๆอ่ะที่มันติดขัดอยู่ ขอให้คุณแก้ไขปัญหา ลองพูดคุยกันมากขึ้นนะคะ เพื่อแก้ไขปัญหา ลองรับรู้ความรู้สึกของกันและกันมากขึ้นนะ แล้วคุณจะพบกับความ abundance ความสมบูรณ์ทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอารมณ์ความรู้สึกหรือความรัก หรือการเงินการทองก็ได้นะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ถ้าคุณมีปัญหา ขอให้คุณเคลียร์กัน ขอให้คุณรับข้อมูลข่าวสารของคุณและคู่นะ ว่าคุณติดปัญหาอะไรหรอ คุณมีปัญหาอะไรหรอ ถ้าคุณเคลียร์กันแล้ว คุณได้ คุณ คุณแชร์ข้อมูลของกันและกัน คุณจะพบกับความ abundance นะ ความสุขสมบูรณ์ แล้วอยากให้คุณน่ะ เดี๋ยวแม่หมอสายตาไม่ดี ให้ความคิด เอ่อ อยากให้คุณน่ะมีความคิด positive มากขึ้น คือมีความคิดที่บวกมากขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีแน่นอน ถ้าคุณมีความคิดบวกในความสัมพันธ์นะคะ อย่าไปคิดลบเนาะ ความสัมพันธ์ล่ะ เราอยากให้ความสัมพันธ์มันดีอ่ะ เราก็ต้องคิดบวกเนาะ แล้วบางคนบางคู่ก็ขอให้เวลาเป็นตัวช่วย เขาบอกว่าเขาต้องการเวลาใช่ไหมคะ ก็ให้เวลาเป็นตัวช่วย เพราะไพ่ใบนี้ขึ้นว่าเวท รอก่อนนะ ให้เวลาเป็นตัวช่วย ให้เวลาเป็นตัว เคลียร์ปัญหาในครั้งนี้นะคะ ถ้าบางคนบางคู่ยังอารมณ์ร้อนอยู่ก็ขอให้ใจเย็นให้เวลาเป็นตัวดับความร้อนในครั้งนี้เนาะสำหรับบางคนบางคู่ที่มีปัญหากันก็รอก่อนเนาะแล้วใจเย็นแล้วก็ค่อยกลับไปคุยกันเนาะโอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะ ช่องตาล Little Bear ก็ขอบคุณมากนะคะ ฝากกดติดตาม กดถูกใจแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ ถ้ามีคลิปดีๆ ตาลก็จะมาบอกอีกนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะ บ๊ายบาย